สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเตา Traeger กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเอาตะแกรงออกมาก่อนค่ะ ต้องขออภัยนะคะ พอดีสกปรกมาก เสร็จแล้วเราก็เอาถาดออกค่ะ เอาไปทิ้ง แล้วเราก็เอาตัวถาดเหล็กนะคะ ค่อยๆดึงออกมา แล้วตรงนี้นี่เราต้องมีแง่งอยู่ค่ะ ก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ง่ายๆค่ะ เอาไว้นะคะ เช็ดข้างนอกก่อน เช็ดให้ทั่วๆเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างบน เช็ดให้สะอาดค่ะ อันนี้ก็จะมีฝุ่นพอสมควรนะคะ ถึงจะครอบไว้ ก็ยังมีฝุ่นอยู่ จำได้ว่ารู้สึกว่าจะใช้ครั้งสุดท้ายนี่ก็ประมาณเดือนปลายเดือนตุลาค่ะ แล้วก็ครอบไว้ตลอด อากาศเริ่มเย็นก็ไม่ค่อยอยากจะมาทำนะคะ อันนี้ก็เช็ดข้างหลังค่ะ ฝุ่นเยอะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดถาดด้วยนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่าง สำหรับข้างในนะคะ ก็เปิดฝาแล้วก็เอา shop vac นะคะ มาดูด ตอนนี้ก็ดูดเสร็จแล้วค่ะ ดูดทั้งข้างๆ ข้างในรูนี้ก็ต้องดูดด้วยนะคะ เพราะจะมีขี้เถ้าเยอะมากค่ะ พอดีเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เวลาเราทำทีไรเราก็ทำให้มันสะอาดทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ที่ครอบนะคะ มีแง่งอยู่เล็กๆก็ผลักเข้าไปแล้วก็ใส่มันมีล็อกของมันอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่ถาดเหล็กเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาถาดรองที่กันเปื้อน ใส่เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปที่แง่งข้างล่างนะคะ มันจะเป็นที่ของมันอยู่ เสร็จแล้วค่ะ สะอาดเรียบร้อย ใส่ตะแกรงเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ